โอเค มาถึงสิ่งที่คิดว่าทุกคนน่าจะอยากรู้แล้วก็รอคอยกันก็คือสูตรในการลดน้ำหนักครั้งนี้ 90 วันของเรานะครับ พี่ขอเริ่มที่ ครูเคนก่อนเนี่ย
สูตรเหรอ
เคนฮะ 90 วันนี้คุณจะทำอะไรบ้างฮะ
ที่ผม 90 วันนะครับ ที่ plan ที่คิดไว้นะครับ
ครับ
ก็คือ อันดับแรกในเรื่องของอาหารเลยเนี่ย ก็ยังคง ยึดในแบบที่เป็นสไตล์ครูเคนก็คือไม่ทานไม่กิน clean ไม่กิน clean แต่ก็ไม่ได้ถึงกับว่าหลุดโลกนะครับ
อ่า
คือใน 90 วันเนี้ย เราจะ แนวทางเนี่ย มันจะเขาเรียกว่ามันจะกระชับขึ้น จากที่เราไม่มีกรอบ ไม่มีกรอบให้ตัวเองเลย เรากินทุกอย่างใช่ไหม90 วันเนี้ยมันจะครอบคลุมแล้วมันจะมีกรอบของมันก็คือ อาจจะ ลดปริมาณในเรื่องของของทอดของหวาน นะฮะก็คือของทอดของหวานเนี่ยมันเป็นตัวที่ใครๆก็รู้อยู่แล้วว่ามันเป็นอุปสรรคต่อการลดน้ำหนักนะครับคือ
อืม
อืม
90 วันเนี้ย
อืม
90 วันเนี้ยครูเคนเนี่ย สูตรของครูเคนเนี่ยก็คือกินปกติแต่อาจจะ ลดปริมาณของไขมันไอ้ของทอดแล้วก็ลดปริมาณของพวกของหวานนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้แบบหักดิบทีเดียวนะก็คือยังกินใช้ชีวิตปกติ ส่วนในเรื่องของออกกำลังกาย ก็จะมีวินัยเป็นคนที่มีวินัยอยู่แล้วครับ เรื่องออกกำลังกายเนี่ยถ้าไม่ได้ติดว่ามีงานจนถึงมืดถึงดึกจริงๆอ่ะจะเป็นคนออกกำลังกายทุกวันอยู่แล้วครับจะเป็นคนที่ติดการออกกำลังกายเสพติดวันไหนที่ไม่ได้ออกกำลังกายรู้สึกไม่ค่อยโอเคกับตัวเองนะครับสูตรก็คือ การออกกำลังกายออกทุกวันอยู่แล้วนะฮะส่วนเรื่องของอาหารก็
อืม
กินปกติ แต่ก็หลีกเลี่ยง
ออกกำลังกาย อ่าออกกำลังกายแบบไหนบ้างฮะ
ก็ในเรื่องของ ออกกำลังกายนะครับครูเคนจะกลับมา bodyweight ซะส่วนใหญ่นะครับ จะเริ่มกลับมา bodyweight เพราะว่า โดยส่วนตัวนะครับ จะชอบทาง bodyweight
อืม
มากกว่า
ครับ
ก็คือจะกลับมาจากที่ก่อนหน้านี้เคยเข้าเราเปลี่ยนสายไปเล่น ในยิม weight training อันนี้ก็ชอบนะ อันนี้ก็ชอบ อันนี้มันเป็นการเขาเรียกว่ามันเป็นการ เก็บเขาเรียกว่าเก็บรายละเอียดในส่วนต่างๆของร่างกาย มันเหมือนกับการศัลยกรรมกล้ามเนื้อ มันเหมือนเฮ้ย อย่าง weight training เนี่ยเฮ้ยไหล่เราเล็กเราอาจจะเพิ่มด้วยการเข้าไปเล่น weight training ใช่ไหมอกเราเล็กเราก็เพิ่มด้วย weight training แต่ทีเนี้ย
อืม
พอมี challenge 90 วันเนี่ยครูเคนจะกลับมาในรูปแบบของ bodyweight เพราะว่ามันเป็นทางที่เราถนัด มันเป็นความรู้สึกว่า
อืม
อืม
เราสามารถ เอาลงได้ เราสามารถทำลายไขมันได้ โดยที่ เราไม่ต้องไปยึดติดกับการกินอาหารคลีน นี่คือความถนัด นี่คือความ เขาเรียกว่านี่คือประสบการณ์ จากตัวเราเองที่เราเคยผ่านมา เราก็เลยคิดว่าเราจะกลับมา bodyweight แล้วก็ กินในรูปแบบของเรา
อืม
นี่สูตรของครูเคนจะประมาณนี้
ครับ คือถ้าทุกคนที่ฟังสูตรของครูเคนอยู่นะครับ คือครูเคนบอกว่าเป็นการลดด้วยที่การไม่คุมอาหารไม่กินอาหารคลีนก็จริงนะครับ แต่ว่าอยากจะให้ตั้งใจฟังนิดนึงว่าครูเคนก็พยายามเลี่ยงอาหารที่มีไขมันนะ
อ่าใช่ครับ
ฉะนั้นเลี่ยงอาหารที่มีไขมันแล้วก็ที่สำคัญเลยถ้าคุณอยากทำแบบครูเคนคือ คุณต้องออกกำลังกายหนักมากนะครับ เพราะว่าครูเคนเป็นคนที่ออกกำลังกายหนักมากสำคัญมากนะฮะคือครูเคนออกกำลังกาย
ใช่ อันนี้คือสำคัญครับ
ครูเคนออกกำลังกายวันหนึ่งกี่ชั่วโมงเนี่ย
เอางี้ก่อน ถ้าไม่เกี่ยวกับ weight training นะก่อนหน้านี้นะครับที่เล่น
อืม
bodyweight นะครับก็จะพอเลิกงาน2 ทุ่มเนี่ยเราจะเล่นยาวไปถึงเที่ยงคืนเลยครับก็คือบางทีก็เล่นถึง2 ทุ่มถึง 4 ทุ่มบ้าง
สองทุ่มถึงเที่ยงคืน
อ๋อ
บางทีก็2 ทุ่มถึงเที่ยงคืนบ้างก็คือ
คุณเดี๋ยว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 ขอขัดก่อน คุณแชทคุยกับใครหรือเปล่าเนี่ยสองทุ่มถึงเที่ยงคืนน่ะ
ไม่ไม่ ตอนนั้นช่วง
คุณออกกำลังกายอะไรขนาดนั้น
คือช่วงตอนนั้นมันเป็นแบบนี้ก็คือ
อ่า
เราเล่นเนี่ยเราเล่นในจำนวนเยอะสมมุติการดึงข้อ 100ครั้งเนี่ยมันไม่จบใน1
อ่า
ชั่วโมงแน่นอนคือเราเล่นเนี่ยเราแบ่งเล่นสมมุติเราดึงข้อ10 ทีเราวิดพื้น30 ทีแล้วก็พัก
อ่า อืม อืม
พักเพื่อให้กล้ามเนื้อมันฟื้นฟูเพื่อให้กำลังเราเนี่ยมันสามารถเล่นต่อมาเล่นต่อเซตต่อไปได้นี่คืออันนี้คือสมมุติให้ฟังนะเ
อืม
อืม
พราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเวลาเล่นจริงๆอ่ะมันไม่ได้มีแค่สองท่าอย่างเวลาผมเล่นจริงๆอ่ะผมมีวิดพื้นดึงข้อL
อืม
sit sit up คือเซตโปรแกรมนึงเนี่ยจะมีทั้งหมดประมาณ6 ถึง 7ท่าแล้วผมก็จะเล่นยิงยาวเลยแล้วก็นั่งพักแล้วก็เล่นวนอยู่เนี่ยประมาณ10เซตจะเล่นประมาณ10เซตนะครับมันก็ใช้เวลานานมันคือด้วยร่างกายของเราเนี่ยมันจะต้องรีอ่ะมันจะต้องไม่งั้นถ้าเกิดเล่นต่อเนื่องมันไม่ไหวแน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
พอเล่นไปเนี่ยบางทีเล่นไป10 นาทีอ่ะพัก5 นาที10 นาทีเล่นต่ออีกเซตหนึ่ง แล้วก็พัก5 นาที10 นาทีไปเรื่อยๆคือเล่นไปเรื่อยๆแค่รู้สึกว่าอ่ะมันถึงเวลาที่จะต้องพักผ่อนแล้วก็ จะจบ อืม
อืม
แต่ต้องบอกก่อนว่าใน
คือก็
challenge 90 วันเนี้ย อาหารเนี่ยการที่บอกว่าไม่ได้เป๊ะแล้วก็อาจจะมีหลุดบ้างเดี๋ยว สูตรพวกเนี้ยวันไหนที่ครูเคนหลุดหรืออะไรเงี้ยมันเดี๋ยวจะลงหน้าเพจ Health Me Fit ให้ดูเลยว่าครูเคนกินยังไงแล้วออกกำลังกายยังไง
จริงๆเผลอๆจะหลุดทุกวันพุธแหละเพราะเราเจอกันทุกวันพุธนะฮะ
อ่าใช่เราจะเจอกันทุกวันพุธ
อ่าโอเคก็ฉะนั้นก็สรุปว่าสูตรของครูเคนนะครับก็ ไม่คุมอาหารแต่เลี่ยงอาหารที่มีไขมันสูงนะครับแล้วก็ออกกำลังกายหนักแล้วก็
ไม่คุมอาหารครับ ครับ
สมมุติครูเคนบอกว่าดึงข้อ100ครั้งไม่ใช่ว่า100ครั้งจบนะทีเดียวจบไม่ใช่นะฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
มันก็เหมือนแบบว่า ดึงข้อ10ทีไปดันพื้น10ทีแล้วก็ไปเล่นท้อง10 ที
อืมอืม
เล่น7ท่านับเป็น1เซตแล้วก็เล่นทั้งหมด10เซตนะครับนี่คือสูตรของครูเค่นนะครับ
ใช่ ใช
ครับ
อืม
ส่วน สูตรของผมนะฮะ จริงๆสูตรของผมอะคือง่ายมากเลยที่ง่ายในที่นี้หมายถึงว่าสูตรของผมทุกคนสามารถดูหน้าเพจแล้วก็ทำตามได้เลยเพราะว่าอันนี้คือผมอยากจะทำ challenge ในครั้งนี้เพื่อที่จะบอกให้ทุกคนรู้ว่าแค่คุณตามเพจเรานะครับแค่คุณมีวินัยอ่ะคุณก็สามารถลดน้ำหนักได้แล้ว คุณไม่ต้องแบบ สมมุติว่าคุณไม่ได้แบบ ไม่มีกำลังพอที่จะจ้างเทรนเนอร์คุณดูเพจเราเราแยกคลิปทุกอย่างเป็น playlist ให้หมดแล้วไม่ว่าคุณอยากได้คลิป
อืม
กระชับส่วนไหนคุณก็ดูลุงโค้ชขอแชร์ได้คุณอยาก cardio คุณก็ดู Build Burn hiit เรามีคลิปแยกไว้ให้หมดเลยแล้วก็คุณอยากรู้เรื่องลดน้ำหนักช่วงไหนคุณน้ำหนักตันคุณต้องกินยังไงคุณดูพบปะลุงโค้ชได้เลย
อืม
คือเรามีคลิปบอกไว้หมดแล้วฉะนั้นสูตรของผมก็คือว่า อาหารนะครับผมจะคุมอาหารแต่ว่าผมจะไม่ได้คุมอาหารเป๊ะเท่ากับที่ผมทำ challenge ก่อนหน้านี้ที่ผ่านมาคือผมจะเลือกทานตามร้านทั่วๆไปเลย วิธีการทานของผมก็คือจะเน้นโปรตีนสูงเป็นหลัก โปรตีนให้ครบมื้อ3มื้อหลักผมจะกินให้ได้ประมาณ30กรัมต่อมื้อนะครับอาหารของผมแล้วก็ส่วนคาร์โบไฮเดรตผมจะกินช่วงเดือนแรกนะครับผมจะกินข้าวแค่เช้า1ทัพพีเที่ยง1ทัพพีนะครับแล้วก็มื้อเย็นผมจะไม่มีข้าวส่วนผักผมก็พยายามมีให้ได้มื้อละ80กรัมนะครับทุกมื้อนี่คืออาหารของผมนะครับแล้วก็คือมันก็จะมีที่ผมกินนอกบ้านบ้างแล้วก็มีที่ผมทำเองบ้างซึ่งถ้าที่ผมทำเองนะครับผมจะ
อืม
ใช้เป็นสเปรย์น้ำมันมะกอกนะครับหรือบางทีผมจะผัดน้ำหรือบางครั้งผมจะจี่กระทะแล้วก็ เครื่องปรุงที่ใช้ผมจะเป็น low sodium ทั้งหมดนะฮะ
อืม
คือต้องบอก
อืม
ข้อสำคัญก่อนเลยว่าผมมาเป็นคนไม่ติดหวานอยู่แล้วผมเป็นคนที่ทานอาหารไม่ต้องมีรสหวานก็ได้ฉะนั้นใครที่ติดรสหวานต้องพยายามแนะนำให้เลี่ยงหรือใช้หญ้าหวานแทนนะฮะ นั่นคืออาหารที่ผมทานนะฮะแล้วก็สิ่งที่ผมจะเลี่ยงคือหวานมันเค็มแล้วก็ของทอด แต่ว่า challenge ครั้งนี้ของผมอาจจะมีแบบ มื้อหลุดบ้างอาทิตย์ละครั้งสองครั้งอะไรเงี้ย ช่วงแรกอาจจะหลุดครั้งสองครั้งแต่ว่าช่วงเดือนที่2ที่3ถ้าผมดูที่เปอร์เซ็นต์ไขมันแล้วมันไม่ได้ลดลงมากผมก็จะเป๊ะนะฮะ
อืม
มันจะเปลี่ยนไปทุกอย่างแล้วก็ผมจะพยายามมาแชร์ให้ได้ทุกวันมากที่สุดว่าแต่ละวันผมทานอะไรบ้างนะครับ ส่วนการออกกำลังกายวิธีการ cardio ของผมนะครับ ผมก็จะเล่นตามคลิป Build Burn hiit นะครับคุณเข้าไปดูในเพจของเราได้เลยชื่อ playlist ว่า Build Burn hiit หรือซีรีส์ Build Burn hiit ออกกำลังกายที่บ้านนะฮะ ผมจะเล่นตามเซตนั้นประมาณ 3-5 เซตต่อวันนะครับ คิดว่าแรกๆน่าจะได้ประมาณ3เพราะว่าร่างกายคือมันไม่ได้ออกกำลังกายมาพักใหญ่
อืม
เพิ่งออกมาหลังๆมันน่าจะยังความฟิตมันน่าจะยังไม่พอแต่
อืม อืม
พอเริ่มฟิตผมคิดว่าน่าจะประมาณอาทิตย์หนึ่งน่าจะเริ่มเล่น5เซตได้แล้วนะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมจะทำคือ ช่วงแรกนะฮะผมจะเดิน Burn hiit ให้ได้วันละ1ชั่วโมงนะฮะ เดินบน HIIT ของผมผมจะใช้เดิน2นาที วิ่ง3นาทีนะครับบนลู่ซึ่งความเร็วในการวิ่งและการเดินเนี่ยต้องมาดู heart rate ของผมอีกทีนึงนะครับก็คือ
อืม
ตอนเดิน heart rate ผมจะอยู่ในโซนประมาณ 60% ของผมตอนวิ่งจะ 80% ของผมนะฮะ ก็คือเทคนิคของผมก็จะมีประมาณนี้นะฮะแล้วก็อาจจะมีเล่นเวทเฉพาะส่วนบ้างแต่ก็ไม่ได้เล่นแบบ เขาเรียกว่าอะไรเล่นแบบหนักเพื่อให้กล้ามเนื้อใหญ่ตัวเป็นหมีเพราะว่าการที่ลีนมันทำให้ตัวเป็นหมียากอยู่แล้วแล้วก็เป้าหมายของผมคือ
อืม
อยากได้หุ่นที่พอดีกับตัวเองนะฮะไม่ได้แบบอยากได้หุ่นแบบ กล้ามปูไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะ ของผมประมาณนี้ครับ
อืม อ่ะ โอเคของเปานะครับ
เบาฮะ
เอาเรื่องอาหารก่อนคือปกติอะเปาไม่ได้ทำอาหารกินเองทีเนี้ย
อ่า
มันก็จะมี challenge ก็ตรงที่เวลาเราไปสั่งอาหารตามสั่งเนี่ยคือปกติเราก็เลือกไม่ได้ใช่ไหมว่าแม่ค้าเขาจะเสิร์ฟอะไรมาให้อย่างเงี้ยคือก็อาจจะก็จะมีมาแชร์นะครับว่าวิธีการสั่งอาหารตามสั่ง สั่งยังไง เราแบบว่า
อ่า
ควร กินเสร็จแล้วอ่ะ ควรเหลืออะไรไว้ควรกินอะไรให้หมดแล้วว่าควรเลี่ยงอะไรควรเขี่ยอะไรออกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็อาจจะมีบางโอกาสที่แบบว่า ไปแนะนำร้านอะไรอย่างนี้คือ บอกไว้ตรงนี้เลยก็ได้ว่าคือหน้าเพจกำลังจะมีไอ้คอนเทนต์ใหม่ชื่อว่า เปารีวิวนะครับ เวลาสมมติว่าเปาไปเจอ ร้านค้าอะไร ที่เป็นอาหารคลีนหรือว่าร้านค้าร้านไหนๆที่แบบว่าน่าสนใจเหมาะกับคนที่คุมน้ำหนักลดน้ำหนักอยู่ก็จะเอามาแนะนำในคอนเทนต์นี้แล้วก็ ส่วนเรื่องที่จะปรับ กับตัวเองอย่างหนึ่งนั้นก็คือไอการติดขนมเนี่ย
อ่า
บางทีอ่ะ คือเราก็กินขนม <laughs> กินขนมเกิน limit มาก ด้านใต้คอนโดผมข้างด้านใต้คอนโดเปาอ่ะ มันจะมีซูเปอร์มาร์เก็ตอยู่ข้างล่างบางทีแบบ
มันรู้
เด็ก
นั่งทำงานอยู่อ่ะ
ทุกร้านแล้วไหนอร่อยอ่ะ
<laughs> รู้ทุกร้านใช่ มีไอติม
พี่ไปคอนโดเปาพี่ไปคอนโดเปาเปาบอกว่าพี่ร้านนี้อร่อย พี่ไอติมร้านนี้อร่อยพี่ต้องมากินร้านนี้นะ
ไอ ไอติมนี่ร้านนี้อร่อย เออใช่ใช่ <laughs> รู้ทุกร้านรู้ทุกร้าน
รู้ทุกร้าน
เอออะไรอย่างงี้เฮ้ยร้านนี้เออแล้วก็ ขนมเนี่ยโอ้โหดึกดึกอ่ะจะชอบกินขนม มีอยู่วันหนึ่ง <laughs> มีอยู่วันหนึ่งเราไลฟ์กัน3 คน พอแม่งซ่อนขนม ซ่อนขนมแล้วแบบทำท่าเหมือนว่าก้มก้มมาหยิบของอ่ะแต่ไม่ใช่
ๆกินขนม
<laughs> ก้มกินขนม
ตายแล้วตะกี้พี่ก้มตะกี้พี่คันขานะพี่ไม่ได้หยิบของกิน
<laughs> ใช่นั่นแหละก็จะตัดนิสัยไอ้ชอบกินขนมชอบกินของหวานอะไรก็น่าจะช่วยได้เยอะเพราะว่า
พี่คันขา
ตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยเห็นซิกแพคตัวเองชัดๆเลยเคยเห็นแต่เร็วๆเห็นร่องๆอะไรอย่างนี้ อันนี้น่าจะถึงเวลาที่จะได้ เห็นซิกแพคจริงๆแล้วก็ไอ้ความฝันสูงสุดของเรา3 คนนะ ก็คือเราถอดเสื้อกัน3 คนแล้วก็ มีซิกแพคด้วยกัน
ถอดเสื้อโชว์ซิกแพค
เปา
อืม
อันนี้เราพูดกันหลังไมค์นี่เปาพูดออกไลน์นี่งานเข้าเปานะ เปาหลุดไม่
อ่า
<chuckles>
ได้นะ เปาจะมาหลุดเหมือนปีใหม่แบบ
<laughs> ต้องทำให้ได้แหละ อ่า
เจออะไรมาเปาหลุดไม่ได้แล้วนะ
เออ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  จริงจริงจริง
จริงๆเรามีความฝันจริงๆว่าเราแบบเฮ้ย
อ่า
เราอยากจะ3คนที่แบบว่า ซิกแพคด้วยกันสักทีนึงแล้วแบบ
อืมอืมอืม
พี่เคยมีเคนมีคือต่างคนต่างแยกอ่ะมันคนละทางอ่ะ
อืม
อืม
อ่า
ด้วยแล้วก็แบบ
อาจจะ ก็เป็นแบบว่าสามคนละทางแต่ว่าสุดท้ายปลายทางอ่ะมีซิกแพคเหมือนกันอะไรอย่างนี้คนตามเพจก็
เป้าหมายเดียวกัน
อาจจะได้เชื่อว่าโอเควิธีการไม่จำเป็นต้องเหมือนกันก็ได้แต่ว่าถ้า เราตั้งใจจริงๆอ่ะมันก็ไปได้เหมือนกันอ่ะเมื่อกี้ยังไม่ได้พูดถึงเรื่องการออกกำลังกายเลยไอวิธีการออกกำลังกายของเรานะจะออกตาม คอร์สคลิปใน
ลูกเทรนออนไลน์เราใช่ปะ
Week Challenge ของเรานะครับ ของเทรนออนไลน์เราเพราะว่าไอคลิปตัวเนี้ยมันจะช่วยเรื่องของ การความคล่องตัวเรื่องกล้ามเนื้อมัดเล็กอะไรเงี้ยเพราะว่า ไออันนี้คือรู้ตัวอยู่แล้วว่าตัวเองไม่ได้มีความคล่องตัวอะไรมากโค้ชก็เคยลุงโค้ชก็เคยบอกมาแล้วว่าเปาต้องฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็กฝึกความคล่องตัว ความคล่องตัวฝึก พวกข้อต่ออะไรอย่างนี้ให้แข็งแรงนะครับมันก็จะช่วยได้เพราะว่าตอนอ้วนอ่ะคนอ้วนที่แบบว่าตัวเทอะทะ100
อืมอืม เออ
กิโลอ่ะ อืม
สิงต้องเข้าแล้ว
ตัวคนอ้วนตัวเธอทะ100 กิโล เออ
โอ้ย
สิงต้องเข้าแล้ว
อะไรนะ
เคนเล่นมุกถูกมากเลยนึกว่าเคนจะเล่นเบียร์สิงห์นะพี่จะเล่นน้ำสิงห์เนี่ย
<chuckles>
<laughs> คือชอบกินน้ำสิงห์
สิงต้อง
เออ
นะ
สิงต้องเข้าแล้ว
ใช่คือจริงๆจะบอกว่าเปากับผมน่าจะเจอกันบ่อยแหละเพราะเรามีงานที่ทำด้วยกันก็อาจจะออกกำลังกายด้วยกันบ่อยแหละจริงๆก็แนวทางคล้ายๆกันก็คือ
อืมอืมอืม
เป็นแนวทางของลุงโค้ชแหละนะฮะแล้วก็อาหารเราก็คิดว่าเราก็ทำในแนวทางเดียวกันเพราะว่าเราบอกลูกเทรนแนวนี้มาอยู่แล้ว มีแต่ว่า
อืม
ของครูเคนที่จะแบบ เป็นอีกแนวนึงแต่ถ้าคุณฟังครูเคนดีๆครูเคนจะพยายามลดไขมันอาหารที่มีไขมันสูงแล้วก็เน้นโปรตีนเยอะๆ
ใช่ครับ
อืม
แน่นอน ก็คือกึ่งแนวทางเดียวกันแต่เรื่องรสชาติครูเคนอาจจะเยอะกว่าเรานะฮะ ซึ่ง นั่นแหละเราก็จะมาทำอันนี้กันแล้วก็ คือ เรามีสินค้าของพี่หมวยด้วยที่90วันนี้เราจะใช้กัน
ใช่
ก็คือตัวนี้ตัวมัดไฟเบอร์
โชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อย โอ้โห
คือเราว่า คือถามว่าทำไมต้องมากินตัวนี้นะฮะคืออยากจะบอกอันนี้คือสิ่งที่ลุงโค้ชไม่เคยรู้เลยที่เขาเรียกว่าอะไร ที่การลดน้ำหนักที่ผ่านมาคือพี่มีปัญหาเรื่องเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เรื่องระบบขับถ่ายเยอะมาก
ครับ
แล้วก็คือพี่กินผักไม่ถึงถ้าหลายคนที่เห็นอาหารที่พี่แชร์ที่ล่าสุดที่ลีนนะ
อืม
พี่กินผักไม่ถึงเลยแล้วก็ พี่จะมีปัญหาเรื่องระบบขับถ่ายซึ่งสิ่งที่พี่ทำให้พี่ถ่ายได้นะ พี่อะไปแอบกินชากุหลาบ <chuckles> ซึ่งโค้ชบอกว่าห้ามห้ามกินหวานห้ามกินอะไรใช่ไหมแต่ว่าแบบเข้าใจป่ะว่าคนเราพอมันไม่ได้ถ่ายหลายวันอะ มันอึดอัด อ่ะ
จริงจริง
อืม
พี่ก็เลยไปแอบ
เรื่อง
พี่ก็เลยไปแอบกินชากุหลาบ ซึ่งกินบ่อยมากตั้งแต่30 วันที่ทำคิวที่พี่ก็กิน
แล้วเป็นไงถ่ายดีวะกินชากุหลาบแล้วถ่ายดีวะ
แล้ว ก็ถ่ายดีจริงๆถ่ายดีจริงๆแต่ว่ามันก็มีใส่นมอะนะจริงๆมันก็ยังมีแอบใส่นมแต่ว่าเราก็ลองกินมาแล้วพอคราวเนี้ยพอพี่หมวยเขามาคุยกับเรามาคุยกับลุงโค้ชเราใช่ไหมว่าเขาทำสินค้าตัวนี้ชื่อมัดไฟเบอร์ขึ้นมา เราก็ดูมาแล้วว่ามันไม่ได้มีส่วนผสมของยาลดน้ำหนัก มันไม่ได้มีสารเร่งถ่ายแล้วเราก็ลองกินกันมาแล้วมันช่วยให้ขับถ่ายจริงๆ ที่สำคัญคือ พี่อะเคยกิน เขาเรียกว่าอะไรอะ เขาเรียกว่าไฟเบอร์บางตัวที่ช่วยให้ถ่ายด้วยอ่ะซึ่งคือมันจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันจะเหม็นเขียวนึกออกไหม
อืม
มันจะเหม็นเขียวซึ่งเราจะไม่ค่อยอยากกินอ่ะแต่ว่ามัดไฟเบอร์นี่มันจะเป็นรสชาติเบอร์รี่
อืม
คือเขาให้กินก่อนนอน กินก่อนนอนก็คือ
กินก่อนนอนอะดีดีสุดละกินก่อนนอนดีสุดละ
ใช่ สามทุ่มสามทุ่มครึ่งสามทุ่มครึ่งสามทุ่มครึ่งสี่ทุ่มอะไรอย่างเงี้ยก็คือกินก่อนนอนก็ตื่นมาก็ถ่ายแล้วก็
ใช่ เพราะว่าประมาณ7 ถึง 8 ชั่วโมงเนี่ยมัน จะช่วยเขาเรียกว่า มันได้เขาเรียกว่าอะไรพอกินเข้าไปอ่ะมันมีกากใยอาหารอ่ะแล้วมันเป็นช่วงเวลาที่7-8
อ่า
ชั่วโมงมันเป็นช่วงเวลาที่แบบร่างกายมัน
เดี๋ยวพี่ขอไปเอาน้ำ
เหมือนพอเราตื่นนอนมามันเหมือนก็แบบเป็นเขาเรียกว่าเป็นนาฬิกาปลุกของการขับถ่ายเลยดีกว่าพอแบบ
อ่าใช่
เฮ้ยอันนี้คือจริงๆเพราะว่าตอนแรกอ่ะ บอกปกติไม่เคยกินผลิตภัณฑ์อะไรพวกนี้นะอันนี้ไม่ได้ มายอแบบไม่ได้มายอว่าเออเขาของเขาดีคือของเขาดีจริงๆอันนี้ถ้าดีก็บอกว่าดีนะก็คือแบบลองกินดูครั้งแรก แล้วก็ตอนแรกงงว่าทำไม พี่หมวยถึงบอกว่าให้กินตอนกลางคืน จะบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะมันกินได้ทุกเวลาแหละ แต่การกินกลางคืนอ่ะมันเหมาะที่สุด มันเหมาะตรงที่ว่า คือพอเรากินกลางคืนเนี่ยระหว่างที่เรานอนหลับเนี่ยร่างกายก็ยังคือมันเป็นช่วงเวลาที่แบบเราไม่ต้องมากังวลว่าเฮ้ยจะต้องมาเข้าห้องน้ำลุกมาเข้าห้องน้ำใช่ไหมคือ7-8
อืม
ชั่วโมงอ่ะพอเราตื่นนอนมามันจะเข้าห้องน้ำอัตโนมัติเลยก็คือมันจะเป็นเหมือนนาฬิกาปลุกของ การระบบขับถ่ายว่าเฮ้ยฉันต้องถ่ายแล้ว
ใช่ใช่ เหมือนกัน เหมือนกันเหมือนกัน
นี่คือ นี่คือเหตุผลที่พี่หมวยบอกให้เราเนี่ย กินตอนกลางคืนสมมติบางคนบอกเฮ้ยทำไมกินตอนเช้าได้ไหมจริงๆกินตอนเช้าได้ถ้าคุณกินตอนเช้าเนี่ยคุณก็จะมาถ่ายตอนช่วงบ่ายๆเย็นๆก็คือแบบ7-8 ชั่วโมงเนี่ยมันพอดีเลยมันจะแบบตั้งเหมือนตั้งนาฬิกาปลุกไว้ว่าเฮ้ยฉันต้องถ่ายแล้วนะ
อืม
ก็เลยจะแนะนำว่าสะดวกที่สุดนะคือกินเวลากลางคืนเพราะเช้ามาเราได้ถ่ายแล้วก็ไปทำงานสะดวกสบาย
แต่ถ้าใครอยู่กรุงเทพพี่แนะนำให้กินตอนกลางคืนดีกว่าเพราะว่าสมมติคุณกินประมาณ
อืม
สามทุ่มครึ่ง สี่ทุ่มตื่นเช้ามาคุณถ่ายเลยคุณขับรถไปทำงานใช่ปะแต่ถ้าคุณกินตอนเช้าอ่ะ
ใช
แล้วขาก่ลับโอ้โหรถติดบอกเลยงานเข้า
โอ้โห บันเทิงเลยขนลุกอะ
งานเข้าแน่นอน
ขนลุกเลยบอกเลยขนลุกเลยอะ
<laughs> ใช่
คืออันเนี้
อ่า
ยเราอยากจะบอกแบบจริงใจเลยถ้าคุณตามเพจเรามา2ปีเราไม่เคยขายของเลย อันนี้คือพี่หมวยมาพูดไม่มียาถ่ายไม่มีส่วนผสมของการเร่งถ่ายใช่ไหม
อืม ไม่มีครับไม่มี
เราก็เลยอยากจะช่วยรีวิวซึ่งยิ่งตัวพี่อ่ะพี่มีปัญหาเรื่องระบบขับถ่ายโดยตรงในการลดน้ำหนักอ่ะคือพี่ก็
อืม
คืออยากลองใช้อยู่แล้วซึ่ง ถ้า2ปีเราไม่เคยขายของถ้าไม่ดีจริงเราไม่เอามาขายแน่นอนแล้วก็
ใช่
คือ อยากให้อ่านนี้เราขึ้นเพจ Mud Natural Life นะครับเราขึ้นให้ดูอยู่คือให้ลองไปติดตามเพจคือเพจมันไม่ได้โพสต์ขายของอย่างเดียวมันมี แนะนำเรื่องสุขภาพ
สาระความรู้ อืม
จากคุณหมอเลยนะคุณหมอแล้วก็มีพี่อ้อมที่เขาเป็นนักโภชนาการคือจะบอกว่าพี่อ้อมอ่ะเขาเป็นคนที่ดูแลอาหารให้กับคนป่วยในโรงพยาบาลแบบประสบการณ์มาประมาณ10กว่าปีเลยก็คือใครเป็นโรคเบาหวานต้องกินอาหารแบบไหนใครเป็นโรคมะเร็งต้องกินอาหารแบบไหน
อืม
คือเขาจะสามารถบอกได้หมดคือเป็นที่ปรึกษาในการจัดตารางอาหาร
ใช่
ให้กับผู้ป่วยในโรงพยาบาล